ยิ้มหน่อย
นี่นะครับ คนไข้ special ผมนะครับ น่ารักปะสวยไหมไหนยิ้มหน่อยยิ้มหวานหน่อย
ยิ้มหน่อย
อ่า คุณแม่เขากำลังกังวลเรื่องเท้าแบน แต่ลูกดูดิ ยิ้มแฉ่งเลย นี่ชื่ออะไรครับ นี่ใคร
คุณหมอเลยลูก
หมอหมี
อ่า ดูจากไหนนะลูก
ติ๊กตอก
นี่เป็นไงเดี๋ยวนี้นี่ FC ผมนี่อายุสองขวบกับอีก
สิบเอ็ดเดือน
สิบเอ็ดเดือน น่ารักมาก หนูชื่ออะไรคะ
เพนนี่ค่ะ
เพนนี่นะคะโตขึ้นอยากเป็นอะไร
นักร้อง
นักร้อง ดีมากนี่นักร้อง เดี๋ยวเราจะขอลายเซ็นไว้ก่อนนะ คนนี้คือน่ารักและเป็น FC ที่เด็กที่สุดของเรา จับมือหน่อยครับ
จับมือคุณหมอ
จับมือหน่อยครับ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ยิ้ม
ยิ้มหน่อย โอ้โหสวยจริงๆเลย
ฟันฟันหัวพบผู้ชายยอดดี
ผู้ชายยอดดี แล้วไงต่อ
พาไปเที่ยวดูหนัง
แล้วไงอีก
พาไปนั่งดูทีแล้วพาไปเที่ยวจงตวนเด็ดดอกตวน
ดอกลำดวน
ส่งให้พี่ปีเตียบหูให้ตั้งยายคนอาเตียตวนเตียบ
หล่นเจียบหล่นตั้งห้าหกท
ห้าหกที
ี
ตกใจตูนมาไปไป
ตีสี่แม
แม่
่
เตียได้จัง
ฮ่า
แม่ เตียได้จัง
โอ้ย น่ารักจริงๆ นี่นะครับ นักร้องในอนาคตนะครับ ใครอยู่ค่ายไหนดูไว้เลยนะครับ มารับตัวได้เลยครับ